ฤาษีดัดตนนะซึ่ง ปีที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้ออกเยอะแต่ก็ต้องรู้ไว้บ้างนะครับเราก็คงเตรียมไว้บ้าง นะครับเรื่องกายบริหารฤาษีดัดตน นะครับ อันนี้ จริงๆคำว่าฤาษีเนี่ยก็หมายถึงนักพรตนะ หรือนักบวชที่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรนั่นเอง นี้มันก็มีการพูดเปรียบเทียบกันว่าฤาษีดัดตนกับโยคะของอายุรเวทหรืออินเดียเนี่ย เป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่หรือเราไปเลียนแบบเขามา พวกเราคิดว่าไง นะ พรชัยมีความรู้เรื่องฤาษีดัดตนอย่างไรบ้าง ฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะ
ลองแสดงความคิดเห็นกันซิว่าฤาษีดัดตนกับโยคะเนี่ย มีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร
ฤาษีดัดตน
ครับ
เป็นการบริหารที่ ไม่ฝืนค่ะอาจารย์
นะฮะ <coughs> แล้วโยคะ
โยคะก็มีความคล้ายคลึงกันค่ะแต่ว่า
<coughs> จริงๆหลักการมันคล้ายๆกันการยืดเน้นการยืดกล้ามเนื้อต่างๆแต่หมายถึงว่าที่มาเนี่ยก็มีคนเคยพูดว่า ฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นการไปเอาแบบอย่างมาจาก โยคะหรือไม่ ตรงนี้ประเด็นนี้เราคิดว่าไง
สงสัยเหมือนกันค่ะว่าอะไรมาก่อนมาหลัง
<laughs> ใครมาก่อนมาหลังเนาะแต่ในจากการศึกษาทางด้านแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ย <coughs> โดยสถาบันการแพทย์แผนไทยเขาก็มีความเชื่อว่าฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของเราจริงๆนะเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ย คำว่าฤาษีนี่ก็หมายถึงนักพจน์หรือนักบวชอาจจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ออกไปบำเพ็ญนะไปบำเพ็ญกิริยาต่างๆตามหลักพุทธศาสนา และเนื่องจากการที่นั่งนะสมาธินานก็อาจจะเกิดความเมื่อยล้า นะเกิดโรคต่างๆก็เลยคิดท่าบริหารตรงนี้ขึ้นมานะครับงั้นเราก็เลยเชื่อว่าฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นของไทยเราไม่ได้เอาแบบอย่างมาจากโยคะนะครับ นะถ้าโยคะก็จะมีรูปแบบของเขาที่ชัดเจนส่วนฤาษีดัดตนเราเหมือนเป็นท่าบริหารง่ายๆ นะครับเป็นการยืดเหยียดต่างๆแล้วก็พอทำแล้วมันก็เกิดผลดีต่างๆก็เกิดการบันทึกเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเรา นะ ทีนี้แล้วเราดูแล้วเนี่ย ประวัติของฤาษีดัดตนในประเทศไทยเราหรือใน การแพทย์แผนไทยเราเนี่ย ก็มีประวัติที่ชัดเจนมากก็คือตอน ในสมัยรัชกาลที่1ถูกไหมฮะ รัชกาลที่1เองเนี่ยก็ได้ทรง นะมีการปั้นฤาษีดัดตนขึ้นที่วัดโพธารามใช่ไหมฮะตอนสมัยนั้นเราเรียกวัดโพธาราม ตอนนั้นก็ใช้ดินนะฮะ ดินหรือปูนปั้นแต่จำนวนถามว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้กำหนดไว้ นะครับแล้วก็ทำให้ พอมาถึงรัชกาลที่3ก็ปรากฏว่ามันเกิดการปรักหักพังไป นะฮะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็เลยทำการปฏิสังขรณ์วัดโพขึ้นใหม่แล้วก็มีการปั้นฤาษีดัดตนขึ้นด้วยโลหะ ผสม นะโลหะผสมตัวนั้น พรชัยทราบไหมโลหะผสมอะไร
สองโลหะค่ะอาจารย์
โลหะอะไรครับโลหะระหว่างโลหะอะไร
ทองแดง
อะไรครับ
ทองแดงหรือเปล่าคะ
ทองแดงกับอะไร เราเรียกโลหะนั้นว่าอะไร ฮะ
เข้ากุเลยค่ะอาจารย์ไปทุกวัน
เออ <laughs> ไปทุกวันด้วย
เกิดปี
พรชัยได้ยินไหมพรชัยพรชัย พรชัย ได้ยินไหม
อาจารย์อาจจะเป็น
ไม่ค่อยชัดเหรอ
เสียงสะท้อน
โหเสียงสะท้อนใช่ใช่ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าระบบเป็นอะไร โลหะชินฮะ เราเรียกโลหะนั้นว่าโลหะชิน นะพระเนื้อชินเห็นไหมได้ยินไหม โลหะชินเป็นโลหะที่ผสมระหว่าง อะไรครับ
ดีบุกกับ ทองแดง
ใช่ไหมดีบุกกับทองแดง นะครับอันนี้ก็จะเป็นโลหะชินซึ่งทำให้ มีความแข็งแรงทนทานมาถึงทุกวันนี้ นะครับตอนนั้นรัชกาลที่3ปั้นจำนวนกี่ตนหรือกี่รูปครับ
80ค่ะ
80นะครับ80แล้วทราบไหมตอนนี้เหลือเท่าไหร่
25รูปค่ะ
24 ถึง 25เนาะ ประมาณนั้นนะครับ
แต่สร้างเพิ่มใหม่แล้วค่ะ
สร้างเพิ่มเลยไหม
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วแต่เป็นโลหะเดิมเปล่า
อันนี้ไม่ได้อัปเดตค่ะอาจารย์แต่
อาจารย์ไปดูวันนั้นมันไม่เห็นสร้างเพิ่มเลยอ่ะอาจารย์เพิ่งไปดูได้ 2-3 เดือนเองอ่ะ
เห็น บอกว่าสร้างแล้วค่ะอาจารย์
รอสร้างแล้วแต่ยังไม่ได้ไปตั้งมั้ง <laughs> เดี๋ยวกลัวฝรั่งยกไปอีกใช่ไหม
บริจาคไปแล้ว
<laughs> เหรอคะคงก็มีกระบวนใช่ นะครับก็คือฤาษีดัดตนเนี่ยก็มีการ อยู่80ท่าจริงๆแล้วถ้ามีการบันทึกในหนังสือ นะ80ท่าแล้วพูดถึงว่ามีท่าจีนด้วยนะ มีที่เป็นท่าจีนหนึ่งท่า ท่าแขก1ท่าท่าดัดคู่2ท่า นะครับ อันนี้ก็เป็นการบริหารร่างกายซึ่งจะทำให้เกิดความแข็งแรงอายุยืน นะครับก็ช่วยบรรเทารักษาโรคได้ด้วยนะครับ ไม่ไปมันไม่ไป นี่ประโยชน์ของฤาษีดัดตนนี้ก็คือเป็นไงทำให้เกิดความเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของแขนขาหรือข้อต่อต่างๆ นะฮะทำให้เกิดความคล่องตัวนั่นเอง นะฮะก็เกิดการไหลเวียนโลหิตเลือดลมเดินสะดวก นะครับแล้วก็เป็นการต่อต้านโรคภัยบำรุงรักษาสุขภาพ นะให้มีอายุยืนด้วย และอย่างนั้นยังมีประโยชน์ในการช่วยยกระดับจิตใจ นะครับให้พ้นอารมณ์ขุ่นมัวหรือหงุดหงิด นะความง่วงความท้อแท้ความเครียดต่างๆได้ งั้นถามว่าพวกเราทุกวันนี้ได้บริหารไหมฤาษีดัดตน ได้ทำกันไหมครับ
ก็ ทำ เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ทำเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนทำงานจริงๆไม่ทำเลยเนาะ ตอนเรียนถึงทำใช่ไหม
อ๋อเรียน6 ปีค่ะอาจารย์6 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อเรียน6 ปีที่แล้วตอนเรียนถึงทำใช่ไหม
ค่ะตอน3 ปีที่แล้วยังได้ทำอยู่แต่ตอนหลังๆมานี่
อ๋อตอนหลังๆนี้ไม่ได้ทำนะฮะก็ได้ประโยชน์เยอะนะฮะตอนนี้ก็มีการส่งเสริมอยู่นะครับให้พยายามออกกำลังด้วยฤาษีดัดตน นะครับแต่ทีนี้พูดถึงฤาษีดัดตนเนี่ยก็มีการบันทึกอยู่ในตำราดั้งเดิมซึ่งอยู่ในตำราหนังสือแต่ไม่ได้ปั้นออกมาเนี่ยจริงๆมีอยู่127ท่า นะครับนี้ตัวเองตัวสถาบันการแพทย์แผนไทยเองเนี่ยนะก็ได้นำ มาวิเคราะห์และมา ปรับปรุงแล้วก็ มาสร้าง ฤาษีดัดตนให้เป็นท่ามาตรฐานทั้งหมด15ท่า ซึ่งตอนนี้ใช้เผยแพร่อยู่นะครับ อันนี้ นะทีนี้เราก็จะมาดูว่า15ท่าเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอก ตำราก็พูดถึงว่าเหลืออยู่ 24-25 ตนเท่านั้น เพราะเหตุว่ามีสถาบัน ก็พูดถึงว่ามีการลักลอบเอาไปด้วยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่5ที่6นะมีการลักลอบไป นะฮะ แต่นี้เราก็มาดูว่าสถาบันเนี่ยได้มีการสถาบันการแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ย ก็ได้มีการคัดเลือกท่าฤาษีดัดตนจาก127ท่า นะมาปรับปรุงเหลือ15ท่า ตัวนี้ก็มีประโยชน์ในการปรับสมดุลโครงสร้างร่างกาย นะไม่ว่าจะมีทั้งท่ายืนท่านอนท่านั่ง นะครับก็มีการเผยแพร่ทั่วไปในณวันนี้ อันนี้มาดูประวัตินิดนึงในปี 2331 ใช่ไหมพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารวบรวมตำรายาแล้วก็ปั้นฤาษีดัดตนไว้ แต่ตอนนั้นก็ปั้นด้วยดินนั่นเอง นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะคงทานได้ จำนวนก็ไม่ได้กำหนดแน่นอนในสมัยรัชกาลที่1พอมาในสมัยรัชกาลที่3ในปี 2372 39 นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงโปรดเกล้า ใช่ไหมให้กรมหมื่นณรงค์ หริรักษ์นะครับซึ่งเป็น นายช่างนะครับช่างหล่อ นะครับแล้วก็เป็นโทษนะไม่ใช่สังกะสีไม่ใช่ทองแดงเป็นดีบุกกับสังกะสีนะ ไม่มีเนื้อทองแดงนะ ฮัลโหลคุณสศิวิมล ทองแดงอาจารย์ว่าถ้ามันก็ต้องออกสีแดงต้องเป็นสังกะสีกับดีบุก นะเรียกว่าโลหะชินนะครับ นะเป็นสังกะสีกับดีบุกนะครับ นะตอนนี้ก็เลยก็เผยแพร่10ประวัติ ประมาณ15ท่าพื้นฐานแต่นี้เราลองมารีวิวกันดูว่า15ท่านี้เป็นท่าอะไรก็อาจจะออกข้อสอบได้ว่าท่าต่างๆนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างและชื่อท่าอะไรนะ ข้อสอบในระดับนี้นะครับ อันนี้ก็พูดถึงประโยชน์ก็ว่าไปแล้วอาจารย์จะข้ามไปแล้วกัน นี่การฝึกการบริหารฤาษีดัดตนเนี่ยก็จะต้องฝึกร่วมกับการ หายใจ นะให้ถูกต้องด้วยโดยการหายใจเข้า นะลึกๆโดยการเบ่งช่องท้องให้ป่องออก ในทางการแพทย์เราเรียกว่าการหายใจด้วยท้องนะครับ หายใจเข้าแล้วก็ดันให้ท้องป่องนั่นก็คืออากาศเนี่ยมันจะเข้าสู่ปอดส่วนล่าง นะครับให้ลึกที่สุดแล้วก็เก็บกากอากาศเอาไว้นั้นไว้ให้เต็มที่แล้วถึงจะ ปล่อยออก นี่เวลาปล่อยออกหรือคลายหรือหายใจออกก็ต้องผ่อนออกช้าๆ นะฮะ นะท้องก็จะค่อยๆยุบลงซี่โครง ทั้งสองข้างหรือไหล่ก็จะลดลงตามไปด้วย นะหลักการหายใจที่ถูกต้องนะครับหายใจเข้าลึกๆถึงท้อง แล้วเป่าออกทางปากด้วยซ้ำช้าๆนะครับ หายใจเข้าออกทางช้าๆอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็พูดถึงท่าที่1อันนี้ก็เป็นท่าที่บริหารใบหน้า7ท่าใช่ไหม ท่าที่1เรียกว่าท่าอะไรของท่าบริหารใบหน้า ท่าอะไร โอ้เช็ดคางเลยเหรอมาถึงเช็ดคางเลย <laughs> ท่าที่1ท่าเสยผม ใช่เปล่า ท่าเสยผม ท่าที่2ท่าอะไร ท่าเสยผมท่าอะไรท่าที่2ที่รูด นะเสยผมแล้วก็ท่าทาแป้ง ทาแป้งใช่ไหม ท่าที่3เช็ดปาก ท่าที่4เช็ดคาง ท่าที่5กดใต้คาง ท่าที่6อะไรครับถูหู ใช่ไหมครับกระตุ้นเส้นจันทภูสังรุทัง ท่าที่7ก็เป็นท่าตบท้ายทอย นะครับเขาข้อสอบอาจจะให้เรียงลำดับนะครับระวังแล้วครับ นะพวกเราก็คงต้องเตรียมไปด้วย เสยพอถึงเสร็จเลย <laughs> นะก็คือเสยผมทาแป้งเช็ดปากเช็ดคางกดใต้คางถูหูแล้วก็ตบท้ายทอยนะเป็นท่าบริหารทราบไหมท่านี้เป็นท่าที่ใครเป็นผู้คิดค้นขึ้น ทราบไหมพรชัยได้ยินไหม พรชัย ทราบไหมท่าที่หนึ่งใครเป็นผู้คิดค้น ใครเป็นผู้คิดค้นขึ้น ท่านี้เป็นไม่ใช่เป็นท่าฤาษีดัดตนเดิมนะ เป็นท่าที่ประยุกต์ขึ้นใหม่นะครับ ก็คือนายแพทย์กรุงไกรเจนพานิชจำไหมนะ นายแพทย์กรุงไกรเจนพานิชได้คิดค้นท่า ฤาษีดัดตนเป็นท่าที่หนึ่งขึ้นมาท่าบริหารเราเรียกว่าท่าถนอมใบหน้าและสายตานั่นเอง นะครับเป็นการนวดหน้านั่นเอง นะครับโอเคท่าที่สอง ท่าที่สองเนี่ยทั่วๆไปมาก่อนนี้เราเรียกว่าท่าเทพนม นะ วิธีการก็คือเป็นไงพนมมือห่างหน้าอกหนึ่งฝ่ามือ นะพร้อมกับวิธีการทำก็คือหายใจเข้าลึกๆนะแล้วใช้มือซ้ายดันมือขวาต้านใช่ไหมครับ แล้วก็กั้นลมหายใจไว้ นะครับสักครู่หนึ่งแล้วก็คลายขณะที่คลายก็ผ่อนลงมา ผ่อนการเกร็งของการดันของมือซ้าย แล้วก็ทำทางตรงกันข้าม นะครับหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับมือขวาดันซ้ายต้าน ท่านี้จริงๆแล้วมีเพิ่มเทคนิคการเขม่วท้องขมิบก้นไปด้วยจำได้ไหม พี่วิสาสีวิมลเป็นไง <laughs> เขม่วท้องขมิบก้นไปด้วย เพราะฉะนั้นประโยชน์ของเขาก็เลยเป็นการบริหารแก้ลมในข้อมือจำไหมนะ เวลาที่เราดันเนี่ยข้อมือจะเกิดแรงต้าน คนที่ปวดข้อมือเนี่ยใช้ท่านี้ช่วยก็จะดีขึ้น และแก้ลมในลำลึง ลำลึงก็คืออวัยวะทางเพศไม่ว่าจะหญิงหรือชายแต่จริงๆเขาเน้นผู้ชายเนี่ยลำลึงเนี่ย นะก็คือระบบทางเดินปัสสาวะหรือระบบทางเพศไม่ดีนั่นเอง นะครับ เราเรียกว่าแก้ลมในลำลึง นะคือเขม่วท้องขมิบก้นก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อใต้อุ้งเชิงกราน นะครับก็ทำให้เกิดการกระชับได้นะ โอเคนะท่าที่2ต่อไปท่าที่3ท่าที่3เราเรียกทั่วๆไปว่าชูหัตถ์วาดหลังมาก่อนเนี่ยนะ แต่เราก็รู้ว่าท่านี้มีประโยชน์ นะครับเวลาทำก็ใช้ประสานมือ ให้ห่างหน้าอก1ฝ่ามือ แล้วก็ค่อยๆเหยียดหายใจเข้าลึกๆ ใช่ไหม แล้วค่อยๆยกขึ้นให้อยู่เหนือศีรษะ แล้วก็บิดมือขึ้น นะครับอันนี้ก็กั้นลมหายใจไว้ในช่วงนี้ แล้วก็คลายลงค่อยๆกางแขนหุบลง นะแล้วก็ไปจดที่เท้าสะเอว นะครับคลายหันหายใจออก แล้วจังหวะแล้วจริงๆแล้วเราก็มีท่าที่การขยับจังหวะ1 2 3 4นะค่อยๆดันค่อยๆกดไปที่กล้ามเนื้อเอว แล้วจนมือทั้งสองข้างเป็นไงครับ มาจรดกันใช่ไหม แล้วก็มีการถูหลังแล้วก็ทุบหลังไปด้วยเสริมไปด้วย นะ ท่านี้ก็เป็นการแก้ท่าที่แก้ปวดท้องแก้ข้อเท้า แก้ลมปวดศีรษะได้ด้วย นะครับก็น่าสนใจว่าทำไมไปแก้ได้อย่างไร นะ ต่อไปท่าที่4ท่าที่4นี่ก็เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนแขน นะครับเราเรียกว่าท่าแก้เกียรตินั่นเอง นะทั่วไปเราเรียกท่าแก้เกียรติแต่เราก็ต้องจำสรรพคุณหรือจำประโยชน์ของท่านี้ ท่านี้ท่าเตรียมก็โดยการ นะประสานมือ นะอยู่หน้าอกหนึ่งฝ่ามือ แล้วก็ค่อยๆ ประสานมือยันเหยียดออกไปทางด้านซ้าย แขนตึง นะครับ แล้วก็กลับมาในท่าเดิม แล้วก็ยืดเหยียดไปทางด้าน ในรูปนี้เขาให้เหยียดตรงหน้าก่อน นะแล้วก็เหยียดแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปทางขวา นะครับแล้วก็ กลับแล้วก็เหยียดขึ้นไปข้างบน นะแล้วก็เวลาสุดท้ายก็ขณะที่ปล่อยลงมาก็กดลงที่ศีรษะ นั้นก็เลยแก้ลมเจ็บศีรษะ แก้ตามัวและแก้เกียรติ นะ ถ้าข้อสอบถามว่า ถ้าแก้เกียรตินี้เป็นท่าแก้อะไรเพราะฉะนั้นต้องท่องจำไปด้วยนะ ในส่วนนี้ท่าที่4ส่วนท่าที่5นะเราเรียกทั่วไปว่า ดึงศอกไล้คางมาก่อนนี้เนาะ เป็นท่าดึงศอกไล้คาง ก็เริ่มจาก มือซ้ายนะวางไว้ที่ หน้าทางด้านซ้ายนะมือขวายกขึ้นตั้งฉากจับที่ข้อศอก นะขณะที่ทำเราก็หายใจเข้าลึกๆแล้วก็เอามือด้านซ้ายเนี่ยไล้ไปตามคางขณะที่มือขวาพยายามดึง ออกแรงต้านกัน นะแต่ในทาง แล้วก็ทำสลับกันก็คือเดี๋ยวเอาหลังมือเนี่ยกลับ มาเป็นตัวไล้คางอีกครั้งหนึ่งทำ ครับ มีรูปไหมรูปขึ้นไหม ไม่ขึ้นเหรอครับ
โรงเรียนเหรอคะพี่
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยครับ <laughs> นะครับก็สลับกันอันนี้เรียกว่าท่าแก้ขัดแขนแก้แขนขัดแขนขัดขัดแขนนั่นเอง นะแขนขัดขัดแขนนะ อันนี้ก็รีวิวกัน นะต่อไปท่าที่6ท่าที่6ก็เป็นท่าที่เราเรียกง่ายๆว่าท่านั่งนวดขา นะท่าเตรียมโดยการนั่งเหยียดนะ เหยียด ว่าไง <laughs> อ๋อลูกมาทำให้โอเคไม่เป็นไรครับฟังเสียงก็ได้ดูลูก เห็นแล้วเนาะ ครับ ทีนี้ก็ท่านี้ถ้าเตรียมก็โดยการนั่งเหยียดขานะครับ ปลายเท้าชิดกันนะขาตรง นะมือก็จับอยู่ที่บริเวณขาหนีบนะครับ วิธีการทำก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับ นวดนะขาตัวเอง นะครับพอไปถึงปลายเท้าก็จับปลายเท้ากระดกขึ้น เส้นนี้ก็จะเป็นยืด ทำให้ตึงไปตั้งแต่สะโพกไปจนถึงน่องนะครับ อันนี้ก็แก้นะแล้วก็หายใจออกแล้วก็นวดกลับ มาอยู่ในท่าเดิม นะท่านี้ก็แก้กร่อนกระใสและแก้เข่าขัด นะคำว่ากร่อนกระใสก็คืออาการความเสื่อม มาของระบบทาง ความสึกหรอหรือความเสื่อมของระบบเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะและทางระบบสืบพันธุ์นั่นเอง นะครับกร่อนกระใส แล้วก็แก้เข่าขัดก็คนที่มีอาการปวดเข่าถ้าทำท่านี้บ่อยๆก็จะดีเพราะท่านี้ก็จะไปช่วยยืดกล้ามเนื้อหรือเอ็นที่อยู่ใต้ข้อพับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ อันนี้สรุปอันนี้นิดหนึ่ง มันไม่ยอมขึ้น พอดีวิดีโอมันเกิน ระบบมันใช้หลายอย่าง อ้าวไม่ขึ้นนี่ นะ ช้านิด